Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าคุณจะได้แต่งงานไหมนะคะ มีทั้งหมดสี่กอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ให้คุณเลือกนะคะ ลูกเต๋าที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาเปิดไพ่เลย คุณต้องลดความใจร้อนนะคะ ความแบบเด็ด บางทีความเป็นเด็ดขาดก็ดี แต่บางทีคุณดุ ดุแล้วจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คุณ หรือคุณเป็นคนที่แบบ โมโหง่ายดูขี้หงุดหงิดนะคะ อันนี้ถ้าคุณลดตรงนี้ได้ก็มีโอกาสนะคะ อ่าคุณมีความหวังที่จะได้แต่งงาน หรือมีความหวังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หรือมีความหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตคู่โอกาสของคุณยังมีนะคะ อาจจะไม่เยอะนะคะ แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้แต่งงานอยู่นะ อ่ะมาที่กองที่สามนะคะ บอกเลยว่าคุณมีโอกาสแต่งงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโอกาสแต่งงานแน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้ครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักนะคะ อุดมไปด้วยครอบครัวที่น่ารัก มีพ่อแม่ลูกนะคะ คุณได้แต่งงานนะ อ่ะไปที่กองที่สี่ คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน คุณมีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังนะคะ ในความรัก เผลอๆคุณอาจจะได้แต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่แดนไกลด้วยนะคะ สุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดนะคะ